สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้อยู่กับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งนะครับก็วันนี้ จะพาทุกท่านมาทำการติดตั้งนะครับเจ้าตัวไฟ Spotlight นะครับ กับชุด แม่เหล็กตั้งฐานแบบนี้เนาะชุดแม่เหล็กติดตั้งฐานนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นสำหรับเอาไปติดบนรถยนต์นะครับติดตรงหน้ากระโปรงบนหลังคานะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กที่จะดูดกับตัวถังของรถนะครับ ประมาณ นี่ครับ เป็นแม่เหล็กนีโอ แม่เหล็กนีโอที่มีพละกำลังในการดูดสูงนั่นเองนะครับเมื่อเอาไปติดกับ ตัวถังรถเนี่ยแน่นตับแบบนี้เลยโคตรแน่นกว่านี้นะครับประมาณนี้เนาะ ก็ไฟ Spotlight ที่ช่างคมจะทำการติดตั้งเป็นตัวนี้นะครับ มี2สีนะครับสีเหลืองกับสีขาวในตัวเนาะ สายเขาก็จะแยกไปให้3สายแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะติดตั้งที่ตัวถังที่ตัวก้อนแม่เหล็กตรงนี้นะครับแล้วก็ไปติดตั้งในรถยนต์นะครับส่วนการต่อไฟตรงนี้เดี๋ยวจะมาสอนอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ทำการต่อตัวนี้ก่อนนะครับโอเคนะครับตัวนี้ชิ้นละ98 บาทนะครับช่างคมซื้อมาใน Shopee Lazada นะครับ ก็ พื้นๆเลยของเขาจะส่งมาเป็นแบบนี้นะครับมีแหวน1ตัวมีรองแหวน1ตัวมีน็อตข้างบน1ตัวนะครับ น็อตน่าจะเบอร์8นะครับตรงนี้เนาะ ก็ สำหรับตัวชิ้นงานนี้ ใน1กล่องเนี่ยเขาจะส่งมาให้1เซตนะครับก็ จะมีอุปกรณ์มันต่างๆน็อตตัวเมียตัวผู้บาร์ล็อกนะครับแล้วก็6เหลี่ยมนะครับแบบนี้เนาะ ก็ไปประยุกต์ใช้แล้วก็ตัวสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันจะเหมือนจะกิ๊กก๊อกเกินไปอาจจะเปลี่ยนสวิตช์ได้ ให้มันสามารถที่จะใช้งานได้ดีกว่านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งตัวนี้ก่อนละกันนะครับ อันดับแรกให้เราถอดตัวแหวนวงใหญ่แหวนวงเล็กแล้วก็น็อตเข้าตัวนี้นะครับออกให้หมดเลย เมื่อถอดออกหมดแล้วมันก็จะได้แบบนี้นะครับผมในการติดตั้งเราก็จะใช้ตัวขายึดที่เขาให้มาเนี่ยติดตั้งลงไปก่อน แบบนี้นะครับ โอเคไม่มีอะไรมากครับง่ายๆปึ๊บแล้วก็เอาแหวนวงใหญ่ ใส่เข้าไปครับ ทำด้วยแหวนวงเล็ก แล้วก็น็อตตัวเมีย แล้วก็หมุนล็อกได้เลย เหมือนว่ามันจะไม่ลง ถ้าระยะน็อตมันไม่ได้ก็ไอตัวนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ผมอันนี้ใส่ไปเลย ตัวเมียเพราะว่ามีแหวนรองอยู่แล้วนะครับ แค่นี้เราก็ล็อก ขันล็อกให้แน่นได้เลยนะครับล็อกยึดฐานก่อนเนาะ ประแจผมไปไหนไม่รู้ ก็เลยใช้คีมหมุนก่อนนะครับ หมุนให้แน่นๆนะครับแน่นๆไปเลยนี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่เนาะโอเคนะครับผม แล้วก็ต่อไป ที่ตัวไฟเนี่ยก็จะมีตรงนี้ นี่ เป็นหูนะครับสำหรับติดตั้งตรงนี้เราก็ ติดตั้งเข้าไปแบบนี้เลยแล้วก็ยึดน็อต มันก็จะสามารถปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับแบบ สมมติเราตั้งแบบนี้แล้วก็โยก ได้ นะครับขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เนาะเราก็ปรับระดับเอา แบบนี้แบบนี้ได้เลย สายนะครับสายให้เอาออกมาด้านหลังแบบนี้เนาะ เราจะหมุนด้านนี้ไปด้านหลังก็เอาออกมาแบบนี้แล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ การติดตั้งก็แต่ละฝั่งเนี่ยมันจะมีน็อตแบบนี้นะครับตัวผู้ตัวผู้ ตัวเมียนะครับเราสอดเข้าไป โอ้ยแน่นมาก เราจะ ใช้ฝั่งนี้ไว้ข้างนอกนะครับเป็นหกเหลี่ยมไว้ข้างนอกนี้เนาะ ติดตั้งได้เลย ใช้หกเหลี่ยมที่เขาให้มาหรือว่าของเพื่อนๆก็ได้นะ ก็หมุนยึดปกตินะครับหมุนรอบแรกให้หมุนหลวมๆไปก่อนยังไม่ต้องแน่นนะครับ ใส่ให้ครบสองฝั่งก่อน ไปไหนอีกตัวหนึ่งเลย อ้าวชิบหายแล้วเพื่อนๆนกตัวเมียผม เมื่อกี้ยังอยู่นี่อยู่เลย ร่วงหรือเปล่าวะ ไปไหนแล้ว โอเคนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาอ๋อเจอแล้วโอ้นี่อยู่นี่ แม่เหล็กมันดูดไว้นะครับเนื่องจากมันเป็นแม่เหล็กแรงสูงเนาะ อะไรที่มันอยู่ใกล้มันก็จะดูดติดมือติดนี่ไปเลย หลังจากใส่เรียบร้อยแล้วเราก็ ยึดให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่น อาจจะนำไปติดตั้งก่อนก็ได้ค่อยหมุนให้แน่นก็จะได้ทรงนี้นะครับ เมื่อเราไปติดปุ๊บเนี่ยมันก็จะปรับตามที่เราต้องการได้เลยขึ้นขึ้นลงลงเนาะอันนี้ ให้ไปปรับตอนที่เราต่อที่รถก่อนนะครับต่อไปเรียบร้อยก่อนเนาะแล้วค่อยไปหมุนปรับนะครับ อันนี้เราก็หมุนให้ตึงมือไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว น็อตตัวเมียจะร่วงหาย โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัว นี่ เดี๋ยว test ไฟให้ดูเบื้องต้นนะครับ test ไฟให้ดูเบื้องต้น อันนี้แบต12 โวลต์นะเพื่อนๆ แบต12 โวลต์นะครับ เดี๋ยว test ไฟให้ดูเบื้องต้นตัวหลอดนี้มันมี2สีนะครับสว่างมากติดมอเตอร์ไซค์ก็ได้ติดรถยนต์ก็ดีนะครับเดี๋ยว test ตอนนี้เป็นสีเหลือง นี่สีเหลืองนะครับ นี่สีขาว ผมปิดไฟให้ดู นี่นะครับสีขาวสว่างนะครับ นี่นะครับสว่างมาก สีเหลือง ป้าบโอ้แจ่มเลยนะครับ3หลอดนะเพื่อนๆ3หลอดแบบนี้เลย นี่นะครับ สีขาว ปึ้ง สีเหลืองปึ้ง โอเคนะครับก็ ประมาณนี้แหละ แสงสีไฟถือว่าราคาย่อมเยานะครับตัวนี้ น่าจะอยู่คู่ละ500 บาทที่ผมซื้อมาเนาะ ความร้อนก็น่าจะมีเวลาเราเปิดก็เดี๋ยว ใช้งานไปนะครับเรามาชมกันอีกที โอเคนะครับ ส่วนนี้เนาะตัวนี้มันคือลูกค้าเขาร้านแถมมาให้ที่จะยึดตรงนี้แต่เราไม่ได้ยึดแล้วเราใช้ตัวนี้แทนเราก็เก็บไว้นะครับ เราก็ติดตั้งให้ถ้าครบนะครับทั้ง2ชิ้นเนาะก็จะเอาไปติดตั้งบนรถของเราที่ต้องการครับ ก็ ชิ้นต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเลยอันนี้ของใหม่แกะออกมา ตัวช่างอาจจะเลอะหน่อยนะครับก็อย่างนี้แหละช่างนะครับช่างคมประกอบตู้ลำโพงขายด้วยนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ diy นะครับpower amp นะครับแบตเตอรี่นะครับผมแอมจิ๋วโมทุกชนิดทั้งตู้ลำโพงทั้งประกอบพร้อมฟังครบหมดนะครับสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันที่เฟซที่ไลน์ที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ไม่ใช่ทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับข้างล่าง นอกจาก พวกอุปกรณ์ ไฟ LED แบบนี้ที่ชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ในการติดตั้งแล้วก็ทำพวกเครื่องเสียงทำเป็นอาชีพเสริมไปเลย ครับ โอเคนะครับ ก็นำมันออกเนาะแล้วก็ติดตั้ง ก็หมุนให้เป็นแนวทางเดียวกันนะครับ เราหมุนออกอย่างนี้เนาะ ให้เป็นแนวทางเดียวกัน วางให้ตรงกลางนะครับ สวมแหวน พร้อมแต่ง ยึดน็อต ครับตัวผู้ตัวเมียให้แน่นๆครับ แล้วก็ขันยึด จนกว่าคุณจะมั่นใจว่าแน่นสุดแล้วเอาไปติดรถโดนลมแรงๆไม่มีปัญหานะครับ ไม่คลายตัวอะไรประมาณนี้แหละ โคตรแน่นเลย แน่นจนแหวนงอ ตั้งไปเลย เสร็จแล้วก็ยึดปกตินะครับยึดปกติ ตรงนี้ก็ หมุนให้แบบ พอดีก่อนนะครับอย่าหมุนแน่นเพราะว่าเราต้องไปติดตั้งแล้วก็ตั้งระดับไฟก่อนนะครับจะให้ แบบเขาลงลึกสูงต่ำอะไรยังไงนะครับเพราะว่ามันต้องขยับได้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็จะได้ นี่แบบนี้คู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งที่รถกันเลยนะครับว่าจะ ติดยังไงอ่ะมันมีแค่นี้เองไม่มีอะไรยึดเหรอแบบนี้เองนะครับเพื่อนๆอาจสงสัยโอเคเดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับเพื่อนๆการติดตั้งเนี่ยก็จะ วางตัวไฟ spotlight ลงไปแบบนี้เลย นี่ โคตรแน่นนะครับแน่นมาก วางแบบนี้เลยเราจะติดตรงไหน เราก็วางได้เลยติดตรงนี้ หรือเอาขึ้นไปข้างบน ครับ รถโยกเลยนะครับแบบนี้ไม่หลุดแน่นอนเพราะว่าผมใช้แบบนี้มานานแล้วนู่น ไอไฟด้านบนก็ใช้แม่เหล็กแบบนี้นะครับ เราทำความสะอาดพื้นผิวนะครับแล้วก็ติดได้เลยฟังเสียง โคตรแน่นนะครับ นี่ ไม่มีหลุดนะครับต้องจากคนจะมาขโมย แต่คงไม่มีใครมาขโมยหรอกนี่แล้วก็ติด สมมติผมติดตรงนี้ ปั๊บโอเคผมติดแบบนี้ เมื่อต่อสายไฟอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาปรับระดับขึ้น ลงขึ้นลงแล้วก็ นี่หมุนยึดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นทรงนี้ นี่อย่างเท่นะครับนี่ อย่างเอาเลยเนาะอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ไปติดฝั่งโน้นนะครับอันนี้เราก็จัดหา จุดที่เราจะติดตั้งให้เหมาะสมไปเลยนะครับสมมุติไม่พอใจตรงนั้นผมเปลี่ยนมาตรงนี้ ปึ๊บโอเคนี่ ก็ได้แบบนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็ เปิดนะครับเปิดไฟแล้วก็ปรับแล้วก็ขันแน่นอีกทีเนาะส่วนวิธีการต่อเดี๋ยวมาสอนในคลิปหน้าแล้วกันเนาะวิธีการต่อการใช้งาน spotlight นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะติดแบบนี้ ติดคู่เหมือนกันเลย ปึ๊บง่ายๆนะครับ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เลย คู่นี้คู่นี้จะส่องลงต่ำจะส่องขึ้นสูงเราก็มาปรับเอานะครับที่สำคัญอย่าให้แยงตาเพื่อนร่วมทางหรือเพื่อนร่วมงานนะครับหรือจะเอาขึ้นไปบนนู้นก็ได้เราก็แค่ยกไปเดินสายขึ้นไปนะครับแค่นั้นเองนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ช่างคมพาวเวอร์ซิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครจะสั่งซื้อตัวไฟดีตัวไฟก็ดีนะครับหรือว่าตัวแม่เหล็กก็ดีเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ในโลกออนไลน์ให้นะครับใต้คอมเมนต์ได้เลยขอบคุณมากครับ